อันนี้ผมผึ่งมาประมาณสามชั่วโมงนะเกือบสามชั่วโมงครับท่านผู้ชมนำเข้าเตาอบเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ โดยการใช้ไฟอ่ะสองร้อย องศาในรอบแรกนะครับไฟสองร้อยแล้วก็ใช้เวลายี่สิบห้านาทีในรอบแรกนะครับท่านผู้ชม อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ไฟแรงรอบสองรวมถึงบวกเวลาเพิ่มเข้าไปนะครับไอเราอบมายี่สิบห้านาทีนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ แล้วก็จะอบซ้ำเลยนะครับ รอบสองโดยการใช้ไฟเป็น สองร้อย ประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
Okay.
ชมหน้าตาหน่อยครับ นี่นะครับ สีสันก็กำลังสวยงามนะฮะท่านผู้ชมนี่นะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงนะครับด้วยการใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนี่ฮะจิ้มลงไปตรงหน้าอกนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับไม่มีเลือด ออกมาแล้วนะครับได้แล้วนะครับ